ข่าวดีแชร์ได้
บริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงเพื่อต่อชีวิตให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น วัดพระบาทน้ำพุ ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ วันนี้เจ้าของคลิปต้องการบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงเพื่อต่อชีวิตให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยในครั้งนี้ได้บริจาคกับทางวัดพระบาทน้ำพุ
อันนี้คือของใช้ทั้งหมดที่รวบรวมได้นะคะ ที่จะเอาไปบริจาคก็จะมีทั้งน้ำเปล่านะคะ มีนมเลคโตซอยแล้วก็ดีโดนะคะ แล้วก็มีแพมเพิร์สยี่ห้อต่างๆ อันนี้เป็นอาหารทางการแพทย์นะคะเป็นดาร่า เอ็ม เอฟ นะคะ แล้วก็มีเอนชัวสองกระป๋อง สำหรับผู้ป่วยที่ยังทานอาหารเองไม่ได้นะคะ ก็จะไปพร้อมกับถุงใส่อาหารนะคะ ที่ไว้สำหรับให้อาหารทางสายยางนะคะ
ผมไม่เห็นช่วยกันขนของที่รถได้ช่วยกันขนของหน่อย อืมสักครู่นะครับนะ ใช่ครับขอบพระคุณนะครับนะขออภัยด้วยนะครับ
งานนี้อิ่มบุญอิ่มใจมีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ